สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ แล้วก็ผู้กำลังสิมาเป็น FC แล้วก็ช่องดันๆนะคะ ที่เข้ามาดูมาชมให้แม่ติ๋วจ้า สวัสดีทุกคนนะจ้า วันนี้มี FC เอาอะไรมาฝากแม่ติ๋ว แม่ติ๋วอยากกินมาก ไม่ใช่แตงกวา ไม่ใช่บวบ ไม่ใช่อะไรนะคะ อโวคาโดจ้า เนี่ยยายติ๋วอยากกิน ยายติ๋วบอกลูกสั่งให้ลูกก็บอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูเพจไหนที่มัน แต่วันนี้นี่ของสวนเลยนะคะ มาสดๆเลยค่ะ จากอำเภอปากคาดนะคะ นี่ FC เอามาให้ค่ะ 5 ลูกนะคะ แต่ 2 ลูกสุกก็ให้น้องพาวไปกินแล้วนะคะ นี่ยายติ๋วจะมากินกับอะไรรู้ไหมคะจ้ะนี่บ้านยายติ๋วก็มีไว้ไม่ขาดเนาะค่ะเนาะ นมข้นตามะลิค่ะ ไม่ได้โฆษณานะคะ คือแม่ติ๋วกินค่ะ แล้วก็น้ำผึ้งอย่างนี้จ้ะน้ำผึ้ง ไอ้ที่ว่าลูกน้องหลานๆเขาเอามาขายให้หมด ลูกสาวก็ซื้ออันนี้เก็บไว้ให้แม่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำผึ้งก็มียายติ๋วจะลองมากินยายติ๋วอยากจะกินมากเลยค่ะ มาทำคลิปขอบคุณน้องนะคะจ้ะ นี่ค่ะได้กินแล้วค่ะ นครปฐมนครชัยศรีจ๋าได้กินแล้วนะคะ ไม่ต้องส่งให้ยายติ๋วนะคะจ้า มาเด้อค่ะเด้อสารคามมากินน้ำกันจ้าจ้า ขอบคุณน้องเขามากๆนะคะเขามีสวนมีนั่นนะคะ สวนเขามีเงาะคนที่เอาเงาะมาให้นะคะ นี่แหละค่ะคนนี้ค่ะเขามาให้5 ลูกนะคะ มาสองบ้านเหมือนกันจ้า มาเหมือนเดิม แต่ว่าเขาแบ่งมาเป็นถุงค่ะ ให้ เขามาให้แม่ติ๋ว5 ลูกแม่ติ๋วให้น้องพาวไปละ2 ลูกค่ะ ใหญ่มากโลกว่าค่ะยายติ๋วชั่งแล้ว เนี่ย3 ลูกนี่โลกว่าโอ้ยใหญ่ เหมือนเลยเหมือนแตงกวาเอ้ยเหมือนแตงร้านเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ โอ้ยเป็นเขาบอกว่าแม่ต้องดูนะ ถ้าเป็นเงาเงาอย่างนี้คือสดค่ะ แต่ว่ายังไม่สุกนะคะ แค่หำๆนี่ค่ะ เขาบอกว่านิ่มๆก่อนนะคะ แม่ค่อยกินจ้า
ซอง
นะคะยายติ๋วขายของด้วยค่ะ <laughs> จ้า จ้ะ นี่ อยากกินแล้ว แต่ลูกกลมๆ ยายติ๋วเคยได้กินนะ แม่น้องพาวก็ซื้อมากินบ่อยค่ะ ลูกกลมๆ ออกเป็นสีม่วงๆ หน่อยนะ ถ้ามันสุกมันจะเป็นม่วงๆ แต่อันเนี้ยยายติ๋วอยากกินมากเลย ให้ลูกสั่งให้ เขาก็ เออ แม่เดี๋ยวรอดูเพจก่อน นู่นนี่นั่นเนาะ เออ ก็รอ รอ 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 อยากกิน ได้กินแล้ว เห็นเพื่อนๆ กินก็อยากกินค่ะ เราทำคลิปนะคะเนาะ อาวุธพร้อมจ้ะ น้ำผึ้ง <laughs> นม แต่อะโวคาโดไม่พร้อมค่ะ นางยังไม่แก่ ยังไม่งอม <laughs> นางยังเป็นสาวอยู่ เดี๋ยวให้นางหมดสาวก่อน ยายติ๋วจะมาทำคลิปกินให้ดูแน่นอนค่ะ ยายติ๋วมาทำคลิปวันนี้ก็คือ มาอ้างอะโวคาโดนำ แล้วก็มาขอบคุณน้องเขานำเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ยายติ๋วได้กินแล้ว <laughs> แม่ติ๋วไป ไม่ใช่ว่า เออ ทำไมไม่ซื้อกินนู่นนี่นั่น เงินมันก็พอมีซื้อกินค่ะ แต่ว่าไปแล้วมันจะมีแต่ลูกกลมๆ คือแม่ติ๋วก็เคยกินเนาะค่ะเนาะ เออ แต่เราก็แม่ติ๋วเป็นคนป่วยเบาหวานความดันไขมันนะคะ อันนี้มันอยู่พวกตระกูลคล้ายๆ กับพวกถั่วพวกไขมันค่ะ คุณหมอเขาบอกนะคะ กินเยอะไม่ได้จ้ะ แล้วก็ เออ อยากจะชิมดูว่ามันยังไง แต่ว่าแม่ติ๋วชอบกินอยู่แล้ว พวกแตงไทย อะไรพวกเนี้ยมากินใส่นมใส่อะไร แม่ติ๋วเคยทำคลิปเนาะจ้ะ อุ้ย ลูกสวยสวยค่ะ ของน้องพาวเอาไปก็สวยค่ะ นี่นะคะ นี่ น้องเขามาใหม่ๆ สดๆ เลย เก็บจากต้นแล้วก็มาวันนี้เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวยายติ๋วจะอวด นี่เห็นไหม ควันเก็บใหม่ๆ เลยนะคะ เนี่ยเกือบสุกคาต้นเลยนะคะ เขาบอกจะอร่อยมากจ้ะ นี่นะคะ เก็บจากสวนมาใหม่ๆ เลย ลงรถมาให้น้องพาวก็อยู่นี่พอดีจ้ะ ก็แบ่งให้น้องพาวไป ยายติ๋วก็ขึ้นทำคลิปแล้วค่ะ น้องกลับแล้วนะคะจ้ะ นี่ค่ะ ไร่ปากคาดนะคะ FC แม่ติ๋วเลยบ้านน้องคำนางไปอีกนะคะนะ นี่ เห็นไหม เก็บใหม่ๆ เลยจ้ะ ยายติ๋วก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมอะโวคาโดกับยายติ๋วจ้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ เลิฟๆ ทุกคนจ้า บ๊ายบาย